เพิ่นก็จะเก็บค่าเข้าเที่ยวถ้ำเนาะ คนลาวซาวพันกีบ คนไทยห้าสิบพันกีบเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้ก็แม่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งทุกคน ถ้ำนกแอ่น อยู่บ้านพีน เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเด้อทุกคนเด้อ นี่กราบไหว้ขอพรเนาะ นี่อันนี้เบิ่งมุมแบบกว้างๆเนาะ จะอยู่หน้าผาจั่งซี้ก็ว่าได้ทุกคน จะเป็นหน้าผาหน้าภูจั่งซี้เนาะ นี่ทุกคนย่างขึ้นมาเทิงแบบนี้ แบบจะร่มแล้วก็เย็นเด้อ นี่ภายในถ้ำก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำน้อยแด่ คันช่วงยามฝนนี่น้ำจะหลายอยู่นี่เนาะ อืม อ้าย่างอยู่ข้างลมยังบ่มีลม ตอนนี้ลมแรง ทางเข้าถ้ำ อืม นี่เพิ่นจะตกแต่งไฟ สาธุ อืม มันสสอดเด้นี่เนาะ แสดงว่าเนาะ สอดเด้นี่ทุกคน ลมพัดมาจั่งซี้ นี่
บ่มีนักท่องเที่ยวเลยนอกจากเราสองคนตอนนี้ทุกคน เงียบสงบดีเนาะ
เดี๋ยวน้องนาพาย่างเบิ่งเนาะ บรรยากาศภายในถ้ำจะแบบเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้ แล้วก็มีน้ำ น้ำไหลคนน้ำย้อย นี่ น้ำย้อย ตลอด ขนาดว่ายามแล้งเดะนี่ อืมสาธุโอ้เพิ่นจะเฮ็ดแบบทางอุโมงค์จั่งซี้ย่างเข้าไปเนาะ ห้ามเอาหินวัตถุมีค่าออกจากถ้ำเด็ดขาด เพิ่นจะเขียนป้ายห้ามไว้ ตามความเชื่อบ้านเราก็ไผเอาออกไปก็จะมีอันเป็นไปเนาะ หรือว่าเพิ่นไปนำเนาะ นี่ จึงว่าตามความเชื่อบ้านเราจะห้ามเก็บของอยู่ป่าหรือว่าเก็บของอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านกลับเรือนเดะ แบบเห็นผลมาหลายคนแล้วเนาะ โอ้ ขึ้นมาหม้องนี้แบบอยู่คนละโลกเลยเนาะอ้ายเนาะ งามแรงเด้อ นี่ ในกล้องยังบ่งามเท่านี้ทุกคน นี่ ลองเปิดแฟลชเบิ่งนี่ งาม เงียบสงบดี เพิ่นตกแต่งไฟพู้นน่ะ แต่อยู่หม้องนี้บ่มีลมเด้อ อืม สะอาดเย็นงามเนาะอ้ายเนาะ คนแต่กี้คันเพิ่นเข้ามาอยู่ในนี่คักเดะนี่
แม่นเพิ่นมาอยู่ในนี้แล้วมาหลบภัยหลบ
เนาะ อืม
อาอาศัย
เด้น้ำย้อยลงมามันก็จะเป็นแบบจั่งซี้แหละ
เออมันก็จะมีหินปูนก็จะมี
อืม นี่ทุกคน
ผ่านไป พันปี
อืม
ผ่านไปพันปีมันก็สิมาฮอดข้างล่าง
ก็สอด นี่ ย้อยลงมาจะมีหินเกิดขึ้นจั่งซี้ทุกคน น้ำย้อยลงมาแล้วนี่ นี่จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาชมคือเราสองคน ถ้าบ่ใส่ไฟนี่มันมืดตื้อๆเลยแหละทุกคนนี่ อันนี้เป็นสายไฟเด้นี่ ถ้ำ เพิ่นเขียนหยังไว้นี่
ปลอดโปร่งดี
เย็นดีเนาะ
เจ็ดแปดหกเก้า
ปลอดโปร่งมีอากาศเข้ามา
แน่นเนาะ
ปกติปกติไปถ้ำหลายๆบ่อนมันเข้าไปแล้วมันบ่เป็นตาอยู่มันบ่มีอากาศหายใจอะ
เออ
โอ้ สอดไปพู้นบ่
โดยแม่นแหละได้ได้เขาเขียนว่าจุดชมวิวเลยขึ้นไปนี่
อ๋อ
มันมีสลิงบ่
โอ้ มีโหนซิปไลน์อีก อืม ทุกคน คันย่างขึ้นแม่นสอดเทิงได้ชมวิว
อืม
ปะ นี่ทุกคน
ไปให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นเบิ่งนำ
แม่น
เพื่อผู้เพิ่นบ่ได้มานำผู้ว่าเพิ่นสิวางแผนการเดินทางมา
อืม โอ
หม้องนี้ห่างจากห่างจากไอ้ท่าแขก
้
บ่ไกลเนาะ
แม่นประมาณสามสิบกว่ากิโลจากทางใหญ่เข้ามา จากคิวรถท่าแขก นี่ โอ้ สอดออกมานี่ จะเป็นเมืองเก่าบ่หรือว่า เป็นประเทศอื่นบ่แม่นเนาะ มีอีกถ้ำหนึ่งเนาะที่สอดเวียดนามกดลงมาเห็นเพิ่นถ่ายรีวิว นี่ อู้ เย็น
ถ้าผู้เฒ่าว่าปีนมาเพราะว่า
อืม
ขาบ่ดี
<laughs> โอ้ มาสอดนี้ นี่ อันนี้เขาอยู่หลังถ้ำนะทุกคนย่างสอดออกมาเลยเนาะ
ไล่ลงนี่บัด
นี่ โอ้ นี่หมองเพิ่นโหนซิปไลน์นี่สายโหนนี่ได้ นี่เด้อืม โอ้ชมวิวอืมเดี๋ยวบ่เห็นไผนั่นเนาะบ่เห็นไผโหนเนาะ นี่ทุกคน งามบ่ไปตึ๊บตึ๊บเอ๊ะสอดไปไสนี่ ทางนี้เหมาะกับการแบบว่า มาย่างแบบพักผ่อนเนาะอ้ายเนาะ
อืม
เขามาปฏิบัติธรรมได้บ่เนาะ
ได้อยู่ดอก
เงียบ สงบดี
มื้อศีลมื้อบุญเพิ่นก็สิมีคนมาปฏิบัติธรรมอยู่
อืม
มันสงบดี
นี่
แต่เก่าแต่ก่อนพระก็สิมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ครับ
อืม
แต่ว่าก็ฝากคนมาฝากอย่าไปหาเขียน
นี่คันสิเว้านี่มันใจกลางถ้ำนี่เนาะอยู่หม้องนี้ ใจกลางทุกคนก็จะกว้างๆแบบนี้แน่ กว้างใหญ่มาก พู้ทุกคนเห็นบ่ หิน บางจุดก็จะมีแบบเหลื่อมๆเนาะหิน นี่ น้องนางก็บ่มีความรู้หยังหลายเด้อ แต่ว่ามักเที่ยวแบบธรรมชาติแบบเงียบสงบแนวนี้ทุกคน ความรู้สึกแบบเราคือแบบอยู่คนละโลกเลยนะนี่ โอ้นี่มีน้ำ มีน้ำ แต่ว่าคันจะขี่เรือก็ได้เนาะ
อืม
ขี่เรือเที่ยวก็ได้เด้อทุกคนเด้อ
ขี่เรืออะไรแล้วนี่
ฮะ
ขี่เรือก็คือสิได้เนาะ
แม่น ขี่เรือเที่ยวได้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดทางย่าง ย่างชมก็ได้เนาะ
ขี่เรือเล่นน้ำได้เพราะว่าเห็นเขาเจ้ามีมีเสื้อชูชีพอยู่
แม่นเลยเนาะ
ดินน้ำได้อีกบ่
เออ เขาสิเอาไว้
อ๋อ
ก็ก็ว่าเอ๊ะมีเสื้อชูชีพคือบ่มีน้ำมันมี
ให้คนนี่ มันมันมันนี่เด้เรือ
อืม
มันสิมันแรง
หือ
เออ
อืม
มีเสียอะไรเนาะขี่เรือเนาะ
แต่ว่า
ที่ยามน้ำเต็มน่ะกันน้ำมันอยู่หั่น
เออแม่นเลยนั่น
กันน้ำ
อืม น้ำบกเนาะ
กันน้ำมันก็ออกไปฮอดปากทาง
ฤดูร้อนช่วงนี้บ้านเราทุกคน ถ้ายามฝนน้ำจะเลิกแด่ ประมาณห้าเมตรพู้นแหละเนาะ คันยามฝน เห็นขอบ เห็นขอบที่น้ำขึ้น สาธุ เด้เพิ่นให้นั่งสมาธิจุดนี้ บ่อนนั่งสมาธิ จุดนี้ทุกคน แสดงว่าเขามาสมาธิได้เด้อ อืม โอ้ คันเราย่างก็สอดที่ทางเรามาเนาะ
อืม
นี่เรือนำเที่ยวทุกคน เรือนำเที่ยว อืม
ตันน้ำไว้
ฮะ
เขาตันน้ำไว้
ตันน้ำไว้ไส
นี่ตันไว้บ่ให้มันไหลลง
โอ้แม่นแม่นหม้องนั้นบ่มีน้ำเนาะแสดงว่าเขาก่อเนาะ
อืม
อืม
คนอยู่ได้
เบิ่งเทิงๆท่านผู้ชม
เป็นพันคนเลย
อ่าจักเท่าไรสัวปีไปแล้วนี่เบิ่งหินมีแต่แบบแปลกๆเลยเอาหินไกลๆเนี่ยนี่เนาะหินแบบน้ำย่อยเนี่ยทุกคนนี่ที่น้องนาชี้ให้เบิ่งจุดทำอิฐนะยังเป็นน้อยๆอยู่เนาะน้ำย่อยลงมาจะก่อโตขึ้นเป็นแบบนี้แหละอันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าย่อยจักกี่พันปีนี่มันจังสิได้ก่อใหญ่ส่ำนี้นะจักสิย่อยจักปีเนาะอ้ายเนาะจึงสิได้จนเป็นกอจังซี่นะนี่เห็นบ่น้ำย่อยลงมาจังซี่ทุกคนที่ว่าน้องนาว่าแล้วเนาะนี่น้ำย่อยใส่มันก็จะเป็นแบบจังซี่กอกอกอขึ้นกอขึ้นแล้วก็ค่อยไหลขึ้นไหลขึ้นแล้วก็เป็นจังซี่แหละนี่นี่ใหญ่ขนาดจะเท่าไรพันปีเนาะกว่าจะได้หลายปานนี้เนาะ
เป็นล้านปีพู้นแหล้ว
อืมล้านปีอืมคือจังย่างขึ้นสวรรค์เรื่อยๆเนาะคักอีหลีทุกคนนี่เนี่ยเบิ่งจั่งซี้แฮ่งคักคือจังอยู่คนละโลกเลยฮะนี่ทุกคนเท่าเนี่ยเบิ่งคือดินบ่แม่นเดะนี่แบบแข็งๆเนาะทางลงชมน้ำ เพิ่นก็จะเขียนป้ายบอกแต่ละจุด ทางไปไสแด่เนาะ ส้มน้ำหม้องนี้ อู้ลมเข้ามาจั่งซี้น้อยเนาะแสดงว่ามีทางสอดเดะนี่
มาสอน
โอ้ทางสอดนั่นบ่ ลมพัดเข้ามาจั่งซี้ทุกคน นี่เห็นแสงสว่างอยู่หั้นเนาะ อาจจะแม่นแต่ว่าบ่มีทางย่างไป
เพราะเขาต้องจ้าง จ้างนำเที่ยวเขาเจ้าเขาเจ้าสิพาเราเข้าไปข้างใน
อ๋อ
มันยังไปกันได้อีกไกลเติบอยู่
อืม
แต่ว่าทางเขาย่างมามันสุดแล้ว
อืมสุดเพียงนี้เนาะ พวกคันไดที่เพิ่นให้ย่างมา แต่ว่าคันเที่ยว
น้ำยังไหลไป
คันเที่ยวทางน้ำนี่กว้างอยู่ถ้ำนี่เนาะ
อืม
กว้างแรงเลยแหละทุกคนคันเที่ยวทางน้ำนี่ อะ
เดี๋ยวจะไปสอดต้องไปเบิ่งแผนที่
อืม
ข้างหน้าว่ามัน เลิกปานใดไกลปานใด
อ่า เดี๋ยวพาเบิ่งแผนที่ทางหน้าเด้อทุกคนเด้อ แผนที่ในถ้ำเพิ่นเนาะ ว่าจะกว้างขนาดใดหรือขนาดใด จะเป็นแบบใดเอ้า ย่างไปย่างมาเห็น หม้องนี่ทุกคน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนหยังบอกเนาะ แต่เราย่างแบบมั่วๆเด้อนี่ ย่างขึ้นนี่บ่รู้ว่าจะไปสอดไส คือว่ามืดแท้พี่ เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่ล่ะ
มันต้องมีอันนั้นนำ
ฮะ
อ่า
บ่มีไฟ น่าจะสุดเพียงนี้แหละ
อืมเขาบ่ให้ขึ้นไปแล้วล่ะ
อืม มืดแรงเนาะ
มันมีคนขึ้นไปหรอกมันขึ้นไปมันมีทางมันมีบันไดขึ้นไปอีก
นี่ ใช่บันได
นะเบิ่งดิ
ฮะ
มีบันไดขึ้นไปอีก
ใช่
แหมไม่เบิ่ง
บ่มี
โอ้ราวบันได
แต่ละ บ่มีคันมีเพิ่นก็ใส่ไฟให้ขึ้นแหละ
เห็นไหมเพิ่นก็ต่อไฟมาเพิ่นก็แบบบ่ได้เปิดเพิ่นบ่อยากให้คนขึ้นมา
ใช่
นี่เด้ มันมีราวบันไดเจาะขึ้นไป
บ่เพิ่นเฮ็ดเพื่ออนาคตตัวนั้น
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดให้ขึ้นบ่หรือแนวใดเนาะ
เนี่ยไฟเพิ่นบ่ได้เปิดซื่อๆ
อ๋อ นี่ทุกคน ขึ้นมาถึง แต่ว่าย่าง แต่ดีแต่ว่าบ่มื่นเนาะอ้ายเนาะ
เออมันมันงามเลยมันก็ดีได้อยู่
หินแบบนี้ หินแบบซ่าๆนะทุกคน
เพราะว่า นี่มันมันมันลงยากเนาะ
คันมีน้ำย่อยเนาะ คันมีน้ำย่อยนี่มื่นเดะนี่ หินแบบนี้ อืม นี่หม้องนี้งามแรง เบิ่งดีๆอยากเป็นแบบขาวๆเหลื่อมๆเนาะอ้ายเนาะ แบบตัวย่อยใหม่ๆนี่ ทางเทิงนี่
หินปูนที่
อือหินปูน โดย ย่างสุดแล้วบ่เอื้อย ฮะ
อ่า ตอนนี้เดินทางต่อไปเวียดนามเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ถ้ำนกแอ่นก็เงียบสงบดีทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย